สวัสดีมิตรรักแฟนคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ และเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ซึ่งในวันนี้ครับกับโปรแกรมฟุตบอลที่ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆมาฝากกัน กับโปรแกรมประจำวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 ซึ่งในเกมทั้ง 7 คู่ก็จะมีเกมพรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลิกาสเปน และลีกเอิงฝรั่งเศสมาให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันแบบจุใจ ส่วนจะมีเกมคู่ไหนและแนวทางจะถูกอกถูกใจกันบ้างหรือไม่นั้น เราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันไปพร้อมกันเลยครับ และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางการวิเคราะห์ทั้งหมด และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางการวิเคราะห์ทั้งหมด ผมก็อยากจะขอฝากกันไว้ด้วยครับ กับช่องทางติดต่อในบ้านเขียวของศุภชัย กับช่องทางที่ Line แอด Line ID @s74 ตัว ซึ่งในกลุ่มนี้ครับ นอกจากจะมีตัวทีเด็ด VIP ที่ผมก็จะมีมาแจกกันฟรีๆส่งตรงถึงมือถือกันในทุกๆวันแล้วสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์ไว้มาแลกเปลี่ยนทัศนะและพูดคุยกันได้นะครับ และในตอนนี้เราก็ไปดูแนวทางทั้งหมดทั้ง 7 คู่ที่ผมก็ได้มีมาฝากกันเลยครับ มาดูกันที่เกมคู่แรกกับศึกเกาโซอิตาลีในคู่5โมงครึ่งกันก่อนครับ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านทัพมาลายูเวนตุสทีมรองจ่าฝูง ก็จะเปิดสนามอาริอัสในเมืองตูริน รับการมาเยือนของกายารีทีมอันดับที่ 16 และสำหรับแฮนดิแคปราคาไมกันในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1.25 ซึ่งในคู่นี้แม้ว่าอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าเราจะมาลองย้อนดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลัง ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนกายารีที่ก็มีผลงานที่ดีกว่า เพราะถ้าเราจะมาดูสถิติผลงานที่ผ่านๆมา ในเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสเคยถูกมองว่าเป็นต่ออยู่ที่ราคา 1.25 เมื่อไหร่ ผลงานเก่าๆที่พวกเขาทำได้ ทางฝั่งของทัพมาลายก็ยังเคยทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ 27%เท่านั้น แต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งของทีมเยือนกายารีถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา 1.25 เมื่อไหร่ สถิติผลงานเก่าๆที่พวกเขาทำได้ ทางฝั่งทีมเยือนก็ยังเคยทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง 72%แต่ถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในครั้งเก่าๆ สถิติที่ออกมาก็กลับกลายเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านทัพมายูเวนตุสก็ยังคงทำผลงานได้ดีกว่านะครับ เพราะจากผลงานในการเจอกัน 10 ครั้งที่ผ่านมา ทางฝั่งของทัพมาลายก็ยังเคยเอาชนะไกลี่มาได้ถึง 8 ครั้ง โดยที่พวกเขาก็มีเกมที่เคยแพ้กับไกลี่มาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และสำหรับผลงานในครั้งล่าสุดทั้งคู่เจอกัน ทั้งสองทีมก็ยังคงทำอะไรกันไม่ได้ ก็เลยจบเจ๊ากันไปที่สกอร์2-2 และถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งของทัพมายูเวนตุสก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกม โดยที่พวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครในช่วงนี้นะครับ และถึงแม้ว่าผลงานกับเกมในรังนัดล่าสุด พวกเขาก็อาจจะเปิดบ้านเสมอกับทางฝั่งนาโปลีไปที่สกอร์0-0 ก็ตาม แต่ทว่าผลงาน 2 เกมหลัง แม้ว่าจะเป็นเกมในนัดเยือนทั้งคู่ ทางฝั่งของยูเวนตุสก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมติด จากการบุกไปเอาชนะเจนัวมาได้ที่สกอร์3-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุด แม้ว่าจะเหลือตัวผู้เล่น 10 คน แต่ทางฝั่งของทัพมาลายูเวนตุสก็ยังบุกไปเอาชนะแอร์เบเลซิกจากเยอรมันมาได้ที่สกอร์3-2 และถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนไกอารีกันบ้าง แม้ว่าผลงานในช่วง 3 จาก 5 เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งของทีมเยือนก็อาจจะมีผลงานในช่วงที่ย่ำแย่ แต่ทว่าผลงานใน 2 เกมหลังสุดของทางฝั่งกายารีพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีเกินคาดนะครับ โดยผลงานที่มีก็มีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะโคโมเนเซ่ไปได้ที่สกอร์1-0 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดจะบุกไปเบียดเอาชนะปาม่ามาได้ที่สกอร์3-2 และสำหรับในคู่นี้นะครับเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาก็ยังอยู่ที่ราคา 1.25 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพมาลายูเวนตุส เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.87 แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนกายาลีเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.04 และสำหรับกับกระแสทางในฝากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสและทิศทางก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านทัพมาลายูเวนตุสมากกว่านะครับ ซึ่งกับกระแสที่ก็ได้มีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านในตอนนี้ ผมก็ยังคงเห็นพ้องกับกระแสนะครับ เพราะถึงแม้ว่าผลงาน 2 เกมหลังของทั้งคู่ก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถิติในเกมที่กายาลีต้องออกมาเยือนยูเวนตุสทีไร ทีมที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสมากกว่านะครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ยูเวนตุสฉุดชัย เรามาอยู่กันที่เกมคู่ที่ 2 กับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่ 2 ทุ่มตรงนะครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าก็จะเปิดสนามวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นที่เปิดมาในเกมคู่นี้ ในเรทราคาแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาเสมอกันสำหรับในการเจอกันของคู่นี้นะครับแม้ว่าผลงานของทางฝั่งแอสตันวิลล่าในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็จะทำผลงานได้ดีกว่าทางฝั่งของทางด้านทีมเยือน แต่หากว่าถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันใน 4 เกมหลังสุด ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าก็ยังเป็นฝ่ายแพ้กับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้ง 4 ครั้ง โดยที่ผลงานในการเจอกันในครั้งล่าสุดของทั้งสองทีม ก็ยังเป็นทางฝั่งของทางด้านทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่ามาได้ที่สกอร์2-1 ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ ผลงานจาก 5 เกมหลังสุด ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 4 เกม และพวกเขาก็มีเกมที่หลุดเสมอให้กับทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์มาในเกมนัดเยือนเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงานใน 3 เกมหลังสุด นอกจากจะมีเกมที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเสมอกับทางฝั่งของอิปสวิชทาวน์แล้ว ผลงานอีก 2 เกมที่เหลือ พวกเขาก็ยังมีเกมที่บุกไปเอาชนะวีคอมเวลเลอร์มาได้ที่สกอร์2-1 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าก็จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านล้มยักษ์เอาชนะจ่าฝูงของบุนเดสลีกาอย่างทัพเสือใต้ไบเอิร์นมิวนิกไปได้ที่สกอร์1-0 ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพปีศาจแดงนะครับซึ่งในผลงานช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าผลงานของพวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงที่วิกฤตเลยทีเดียว พอถึงแม้ว่าจากใน 5 เกมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะมีเกมที่แพ้กับทางฝั่งของสเปอร์มาเพียงแค่เกมเดียวก็จริง แต่ทว่ากับผลงานที่พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้นั้น มันก็ยังคงมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ แถมยังไม่พอก็ยังเป็นเกมที่เปิดบ้านเอาชนะทีมรองบอลอย่างบาร์นสลีย์มาได้ ส่วนผลงานใน 3 เกมหลังสุด นอกจากจะมีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของสเปอร์มาแล้ว ผลงานอีก 2 เกมที่เหลือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับทางด้าน FC ทเวนเต้ไปที่สกอร์1-1 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดก็จะเป็นฝ่ายบุกไปไล่ตามตีเสมอทางฝั่งของปอร์โตจากโปรตุเกสมาที่สกอร์3-3 ซึ่งในเกมคู่นี้จากราคาที่เปิดมาให้อยู่ราคาเสมอกันในเรทราคาแรกนะครับ แต่ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นมา โดยก็ไหลไปอยู่ที่ราคา 0.25 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.97 แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.94 และสำหรับกับกระแสและทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสก็ยังมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของราคาเสมอกันมากกว่านะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้ก็ยังคงชัดเจนนะครับว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าพวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่ดีกว่าทางฝั่งของด้านทีมเยือน และแม้ว่าถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกัน ก็อาจจะเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแม้ว่าถ้าเราจะมาดูผลงานในการเจอกัน ก็อาจจะเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า แต่ถ้าในตอนนี้ถ้าเรามาดูจากกระแสที่มีการปรับตัวขึ้นมาของเรทราคา โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าในเกมนัดนี้ ก็มีโอกาสที่สูงเลยทีเดียวครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่แอสตันวิลล่าล่า3แต้ม เรามาต่อกันที่ในเกมคู่ที่ 3 เราก็จะมาอยู่กันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ โดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพสิงโตสงครามเชลซีก็จะรับการมาเยือนของทัพเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์และสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปไมกันในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา 1.25 สำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านทัพสิงโตสงครามเชลซี แม้ว่าผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลมา พวกเขาก็จะออกสตาร์ทผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราจะมาดูจากผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุดที่ออกมา ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมดทุกเกม โดยที่ผลงานใน 3 เกมหลังสุด ทางฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านถล่มบาโร่ไปถึงสกอร์ 5-0 เกมต่อมาก็ยังสามารถเอาชนะไบรตันมาได้อีกที่สกอร์ 4-2 และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของเชลซีก็ยังเปิดรังเอาชนะ KA เกงทีมดังจากลีกเบลเยียมมาได้ที่สกอร์ 4-2 เช่นกัน และในส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ แม้ว่าผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมา Nottingham Forest ก็อาจจะมีเกมที่พลาดเปิดรังแพ้กับทางฝั่งของฟูแล่มมาเพียงแค่เกมเดียวก็จริง แต่สำหรับผลงานอีก 4 เกมที่เหลือนะครับ ทางฝั่งของ Nottingham Forest ก็ยังมีเกมที่เก็บชัยชนะมาได้จากการบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนในผลงานที่เหลืออีก 3 เกม ทางฝั่งของทีมเยือนก็เก็บผลเสมอมาได้ทั้งหมด โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลังสุด Nottingham Forest ก็ยังมีเกมที่บุกไปเสมอกับทางด้านไบรตันมาที่สกอร์ 2-2 ก่อนที่ในเกมนั้นล่าสุดนะครับ พวกเขาก็จะเปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของฟูแล่มไปที่สกอร์ 1-0 และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มา ซึ่งในเกมคู่นี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดไปที่ราคา 1.25 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.04 แต่ถ้าในเกมนั้นนี้ครับถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือน Nottingham Forest เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.87 และสำหรับกับกระแสและทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสและทิศทางก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านเชลซีมากกว่า แม้ว่าทางฝั่งของ Nottingham Forest พวกเขาก็อาจจะมีผลงานที่ดีในการออกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์แต่ถ้าหากจะให้มาเปรียบเทียบกับการต้องออกมาเยือนทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมนัดนี้ ก็ต้องบอกไว้เลยครับว่าจะเป็นงานยากของทางฝั่งทีมเยือนแน่ๆเพราะถ้าหากว่าเราจะดูจากฟอร์มของแนวรุกของทางฝั่งเจ้าบ้านที่ก็ยังคงผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องอยู่แบบนี้ และถึงแม้ว่าเรทราคาที่ให้มาก็อาจจะเปิดมาสูงถึงราคา 1.25 ก็ตาม แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมเองแล้วผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของทางด้านทัพเจ้าบ้านสิงห์บลูเชลซีอย่างน้อยๆพวกเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะ Nottingham Forest ไปได้ที่สกอร์ 4-2 ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เชลซีขยี้ชัย เกมในคู่ที่ 4 เราก็สลับมาดูกันที่ศึกลาลิก้าสเปนในคู่3ทุ่ม15 นาทีนะครับ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านอาราเบสก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนาและสำหรับแฮนดิแคปราคาไมก้าที่เปิดมาในเกมคู่นี้เลทแรกก็เปิดมาที่ราคา 1 ลูก ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านอาราเบสในตอนนี้ พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 11 ของตาราง โดยผลงานที่ลงสนามไป 8 เกม ทางฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 4 เกม ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างจ่าฝูงบาร์เซโลนาครับผลงานฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็ยังคงทำได้ดีเกินคาด เพราะจากการลงสนามไปทั้งหมด 8 เกมเท่ากันกับทางฝั่งเจ้าบ้าน พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 7 แล้วก็เก็บไปได้ถึง 21 คะแนน และถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันในช่วง 10 เกมที่ผ่านมา ผลงานส่วนใหญ่ทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้มากกว่านะครับ เพราะจากสถิติทั้งหมดก็เป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาที่ก็เคยเอาชนะอาราเบสมาได้ 8 ครั้ง แล้วผลงานที่เหลือทั้ง 2 ทีมก็ยังเคยเสมอกันไปอีก 2 ครั้ง โดยที่ผลงานในครั้งล่าสุดทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนาที่ก็เป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะอาเบสไปได้ที่สกอร์3-1 แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วง 5 เกมของทางฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสในตอนนี้ ซึ่งจากผลงานที่ออกมาครับ แม้ว่าอาราเบสก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกม จากการเปิดบ้านเอาชนะลาสพามาสมาได้ที่สกอร์2-0 ส่วนผลงานอีกหนึ่งนัดครับ พวกเขาก็ยังเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่ามาได้อีกที่สกอร์2-1 แต่ทว่ากับผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วง 2 เกมหลัง ผลงานที่อาราเบสทำได้ก็ยังเป็นการแพ้มา 2 เกมติด โดยในเกมนัดแรก พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดมาที่สกอร์3-2 ก่อนที่ในเกมนัดถัดมาครับก็จะบุกไปโดนเกตาเฟ่เอาชนะมาได้ที่สกอร์2-0 ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ แม้ว่าทางฝั่งของบาร์เซโลนาก็อาจจะมีเกมที่แพ้กับทางฝั่งของโมนาโกกับโอซาซูน่ามาในเกมนัดเยือน 2 เกมด้วยกันนะครับ แต่ทว่าผลงานใน 3 เกมที่เหลือ ทางฝั่งของบาร์เซโลนาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด โดยผลงานที่ทำได้ก็มีเกมที่บุกไปถล่มเบียริวมาถึงถิ่นที่สกอร์5-1 นัดถัดมาก็เปิดบ้านเบียดเอาชนะเกตาเฟ่มาได้ที่สกอร์1-0 และสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่มาในเกมคู่นี้ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงอยู่ที่ราคา 1 ลูกครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านอาราเบส เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็ได้อยู่ที่ราคา 2.00 แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.91 และแม้ว่าผลงานในช่วงนี้ของทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาพวกเขาก็จะมีเกมที่สะดุดอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะไปเทียบกับฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านแล้ว โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าในเกมนัดนี้ ก็ยังคงมีโอกาสที่สูงอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นกับผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆ ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แทบจะผูกขาดอีก เพราะฉะนั้นกับเกมในคู่นี้ผมก็ไม่ขอคิดนาน ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแต่กับเรทราคานั้นขอเลือกที่ไปที่ราคา 0.75 พอครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เจ้าบุญทุ่มขยุ่มชัย เกมในคู่ที่ 5 เราก็จะมากันต่อกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่4ทุ่มครึ่งอีกหนึ่งคู่ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านไบรตันทีมอันดับที่ 9 ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของไก่เดือยทองสเปอร์ทีมอันดับที่ 8 และสำหรับแฮนดิแคปราคาไมก้าที่เปิดมาในเกมคู่นี้เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา 0.25 ซึ่งในคู่นี้ถ้าเราจะมาดูจากผลงานใน 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีม ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งเจ้าบ้านไบรตันก็อาจจะมีผลงานที่เป็นรองทางฝั่งของทีมเยือนนะครับเพราะจากผลงานใน 5 เกมหลังสุดของทางฝั่งไบรตัน พวกเขาก็ยังมีเกมที่เอาชนะทางฝั่งของวูลแฮมป์ตันมาได้เพียงแค่นัดเดียว โดยผลงานที่เหลือครับ ก็ยังมีเกมที่เสมอมาถึง 3 เกม แล้วก็แพ้ในเกมนัดล่าสุด ในเกมนัดเยือนที่แพ้กับเชลซีไปที่สกอร์ 4-2 และถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะครับ ทางฝั่งของไบรตันก็อาจจะทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่สำหรับผลงานในการป้องกันประตูของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ พวกเขาก็ยังเสียประตูไปแทบทุกเกมเช่นกัน ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ โดยผลงานที่เด่นๆ ก็ได้เป็นเกมที่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้คารังที่สกอร์ 3-0 ส่วนในผลงานเกมก่อนหน้าก็ยังมีเกมที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ที่สกอร์ 3-1 เปิดบ้านเอาชนะคาราบักมาได้อีกที่สกอร์ 3-0 และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดครับ ทางฝั่งของสเปอร์ก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะฟาเรนวาลอซี่มาได้ในเกมยูโรปาลีกที่สกอร์ 2-1 แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกัน ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งของสเปอร์นะครับที่พวกเขาก็ยังสามารถเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า เพราะจากผลงานในการเจอกัน 10 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของสเปอร์ก็ยังเคยเอาชนะทางด้านไบรตันมาได้ถึง 7 ครั้ง และพวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้กับทางด้านไบรตันไปเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้น โดยที่ผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุด ทางฝั่งของสเปอร์ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ที่สกอร์ 2-1 และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับ ซึ่งในตอนนี้ราคาก็ยังคงเปิดมาที่ราคา 0.25 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.95 แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์เรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.96 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสในตอนนี้ก็ยังคงมีทิศทางที่เอ็นเอียงไปในฝั่งของด้านทีมเยือนสเปอร์มากกว่านะครับ แม้ว่าถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่มาในเกมคู่นี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมจะจบลงด้วยผลเสมอกันนั้น ก็มีโอกาสสูงทีเดียวครับ แต่กลับกันถ้าหากว่าเราจะมาวัดจากฟอร์มในปัจจุบัน โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์จะเป็นฝ่ายที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า ก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกัน เพราะอย่างน้อยๆถึงแม้ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านไบรตันก็อาจจะมีเกมที่แพ้มาเพียงแค่เกมเดียวในช่วง 5 เกมหลังสุด แต่สำหรับปัจจัยที่สำคัญ มันก็ยังเป็นผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเองนะครับ ที่ในตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยเช่นกัน ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่สเปอร์เจอชัย เกมคู่ที่ 6 เราก็จะมาอยู่กันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยที่ในเกมนัดนี้ทีมรองจ่าฝูงฟอร์มแรงอย่างทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็จะรับการมาเยือนของทีมจ่าฝูงอย่างทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกและสำหรับราคาแฮนดิแคปไมแกนในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา 1 ลูก และแม้ว่าผลงานที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่ก็อาจจะทำผลงานได้สูสีคู่คี่กันนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกัน ในช่วง 5 เกมหลังก็เป็นทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกที่พวกเขาก็ยังเคยเอาชนะทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ถึง 3 ครั้ง แล้วทางฝั่งทีมเยือนก็ยังเคยมีเกมที่แพ้ให้กับทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดนะครับทางฝั่งของทัพเสือใต้ก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ที่สกอร์2-1 ซึ่งในเกมนัดนี้แม้ว่าทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกจะเอาชนะทางฝั่งของทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ แต่สำหรับทีมที่สามารถทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนไปได้ในเกมนัดนี้ ก็กลับกลายเป็นทางฝั่งของด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้าน ซึ่งจากผลงานในช่วง 5 เกมหลังสุด ทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังสามารถคว้าชัยไปได้4เกม และพวกเขาก็ยังมีเกมที่สุดเสมอให้กับทางฝั่งของวิตอเรียพาวเซนมาในเกมยูฟ่าลีกเพียงแค่นัดเดียวครับ โดยที่ผลงานใน 2 เกมหลัง แม้ว่าจะเป็นผลงานในเกมนัดเยือน ทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังเอาชนะมาได้ทางโฮไซคิวที่สกอร์4-2 และอีกหนึ่งเกมทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังบุกมาเอาชนะทางด้านเบซิกตัสมาได้อีกที่สกอร์3-1 แต่กลับกันแม้ว่าทางฝั่งของทัพเสือใต้ก็อาจจะมีผลงานในช่วงที่เก็บชัยชนะมาได้ติดๆกันถึง 10 เกม แต่สำหรับผลงานใน 2 เกมหลัง ทางฝั่งของทีมเยือนจ่าฝูง ก็ยังทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเจ๊าให้กับทีมแชมป์เก่าอย่างห้างยาเลเวอร์คูเซ่นไปที่สกอร์1-1 ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็จะพลาดท่าบุกแพ้กับทางฝั่งของแอสตันวิลล่ามาที่สกอร์1-0 ก็เลยทำให้ในตอนนี้แม้ว่าทางฝั่งของทีมเยือน พวกเขาก็จะแพ้มาเพียงแค่เกมเดียว แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูเกมในการทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนแล้ว 2 เกมหลังสุด ทางฝั่งของทัพเสือใต้ก็ยังไม่สามารถทำผลงานเข้าเป้าให้กับนักลงทุนมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับ ซึ่งในตอนนี้ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูก โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเรทราคาค่าน้ำที่ได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.11 แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็ได้อยู่ที่ราคา 1.81 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสและทิศทางก็กลายเป็นมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกมากกว่านะครับ และแม้ว่ากับกระแสที่ได้มาในตอนนี้ ก็อาจจะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนมากกว่าอยู่ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราจะดูผลงานของฟอร์มทั้งคู่ ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าถิ่น ก็น่าจะพกความมั่นใจมาได้มากกว่านะครับ แถมกับผลงานในการเจอกันในช่วงหลังๆ ทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็มักจะสู้กับทางฝั่งทีมเยือนได้สนุก เพราะฉะนั้นกับฟอร์มของทางฝั่งเจ้าบ้านที่ก็กำลังหุงขึ้นหม้อแบบนี้ อย่างน้อยๆพวกเขาก็ไม่น่าจะเปิดรังแพ้ในเกมนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแจ้งเกิดได้ และเราก็มาอยู่กันที่เกมคู่ที่ 7 คู่สุดท้ายกับศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งในเกมคู่นี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นนิสก็จะรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง โดยที่เรทราคาแฮนดิแคปไมกั้นก่อนเกมที่มาในคู่นี้ เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา 0.75 ซึ่งตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะดูผลงานในอันดับตารางคะแนนนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านนิสพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 9 โดยผลงานที่ลงสนามไปทั้งหมด 6 เกม ก็เก็บชนะมาได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ไปอีก 2 เกมด้วยกัน ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเอง ผลงานการลงสนามไปทั้งหมด 6 เกมเช่นกันครับ ผลงานของทางฝั่งทีมเยือนก็เก็บชนะมาได้ 5 เกมแล้วก็เสมอไป 1 โดยที่ในตอนนี้ครับพวกเขาก็มีอยู่ที่ 16 คะแนน และถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วง 5 เกมของทางฝั่งเจ้าบ้าน ผลงานของนิสก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านถล่มแซงเอเตียนมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ผลงานก่อนหน้าก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของโอลิมปิกมาเซย์มาที่สกอร์2-0 ส่วนในผลงาน 3 เกมหลังครับ พวกเขาก็เสมอให้ทั้งโซซิดาดลอง และสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของนิสก็เพิ่งจะบุกไปโดนทางด้านทัพอินทรีฟ้าขาวลาซิโอเอาชนะมาได้ที่สกอร์4-1 ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาก็น่าจะเป็นผลงานในเกมนัดเหย้าครับ เพราะจาก 3 เกมที่ลงสนามปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับแบสก็เอาชนะมาได้ที่สกอร์3-1 เกมต่อมาปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังสามารถเอาชนะคิโรนามาได้อีกที่สกอร์1-0 และสำหรับผลงานหนึ่งนะครับ พวกเขาก็ยังเปิดบ้านเอาชนะแลนมาได้อีกที่สกอร์3-1 ส่วนผลงานในเกมนัดเยือนที่พวกเขาลงสนามไปช่วง 5 เกมหลัง ทางฝั่งของทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับแรงมาที่สกอร์1-1 ก่อนที่ในนัดล่าสุด พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปโดนทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเอาชนะมาได้ที่สกอร์2-0 และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในช่วง 5 เกมหลัง ผลงานก็เป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะนิสไปได้ถึง 4 เกม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกันนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ก็เป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะนิสไปได้ที่สกอร์2-1 และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มาในตอนนี้ครับ ราคาที่ให้มานั้นก็ยังคงเปิดไปที่ราคา 0.75 โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทนในตอนนี้ ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านนิสเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 2.02 แต่ถ้าในเกมนัดนี้ถ้าเราเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.89 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศที่ออกมาในตอนนี้ กระแสและทิศทางก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของด้านทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าผลงานในตอนนี้ของทางฝั่งทีมเยือน พวกเขาก็จะมีผลงานที่สะดุดอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะดูจากกระแสในต่างประเทศ บวกกับเรทราคาในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่ได้มา โอกาสที่ทางฝั่งของทีมเยือนจะเป็นฝ่ายเก็บชนะไปได้มากกว่าในเกมนัดนี้ มันก็ยังพอมีมุมที่จะเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะอย่างน้อยๆกับเกมที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงจะต้องออกไปเยือนทางฝั่งของเจ้าบ้านนิสทีไร ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ ที่ก็มักจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ตลอด ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่เปเชเฮลั่นซอย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวทางตัวเด่นๆที่ผมก็ได้คัดมาทั้ง 7 คู่ในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะจบคลิปของเรา เราก็มาสรุปแนวทางที่ได้ไปกันสั้นๆอีกรอบนะครับ โดยที่ในเกมคู่แรก ทัพมาลายูเวนตุสก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของกายารีซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูเวนตุสกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 1.25 เกมคู่ที่ 2 สิงห์พยองแอสตันวิลล่าก็ได้รับการมาเยือนของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าและกับเรทราคาแฮนดิแคปนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 0.25 เกมคู่ที่ 3 ทัพสิงโตน้ำครามเชลซีก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์และกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีโดยที่เรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 1 ลูก เกมคู่ที่ 4 อาราเบสก็จะรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซึ่งกับแนวทางการเชียร์ของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและกับเรทราคานั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 0.75 เกมคู่ที่ 5 ทางฝั่งของไบรตันก็จะรับการมาเยือนของไก่เดือยทองสเปอร์ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์และกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 0.25 เกมคู่ที่ 6 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็จะรับการมาเยือนของทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและกับเรทนั้นก็ให้เลือกลองไปที่ราคา 1.25 เกมคู่ที่ 7 คู่สุดท้ายครับนีสก็จะรับการมาเยือนของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงและกับเรทนั้นก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ราคา 0.75 และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะครับกับช่องทางติดต่อที่ผมก็ได้ฝากไว้กับกลุ่มบ้านเขียวกับ LINE แอด S74 ตัวหรือถ้าพี่ๆท่านใดครับชื่นชอบหรือถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดหัวใจกันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ